<laughs> สิไปเอาเทา กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าว เขาเฮ็ดหยังเฮ้ยนั่นน่ะ บ่จ่อย บ่แม่เทน
เกี่ยวเขาเฮ้ย
อ้าว คือว่าแล้วแล้ว
แล้ว
เออ
โอ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้
<laughs> ผม เฮ้ย กูบ่ได้ถอดกระแจรถซ้ำ
พี่นางลงบ่ได้นี่
ขี่เอา มึงอะไรขี่เอา สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะจ๊ะเด้อ สวัสดียามสวยๆ แดดอ่อนๆ เนาะ ลมพัด หัวลมออกเลยพี่น้อง หน้าหนาว อันนี้ซุเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง บ่าวสะคอนกับสาวจ่อย ทำอะไรกัน โอ้ มีกองไฟ กูนึกว่าบ่มีไฟเฮ้ย ไฟเตียดๆ อยู่
สบายดีพี่น้อง
มีผู้อยู่พี่น้อง เหลือแต่แม่น้องเทน สาวจ่อย จักเขาไปไหนหมด
ปลูกผัก
ปลูกเลยเฮ้ย เองสิมาเก็บ
เจ้ ช่วงงานเฮาสาดกันตำหุ่งมาเนี่ย เบี้ยบักพริกมาเครือๆ เต็ม
เอ้า มันเกิดเองติเธอ อุ้ย พี่น้อง
พริกแดงไม่เจ็บพริกนี่
ใช่
เบี้ยเครือมีแต่เบี้ยใหญ่
เออ ห้องว่างงานเฮาสิทธิ์เข้ามาเนาะ
เออ
มักเล่นนะพี่น้อง มะเขือเครือนะ
ช่วงงานแจก
เบี้ยบักพริกก็พอเบี้ยบักพริก ป๊าด เองเรา
พอดีแล้วสิปลูก ตอนแรกเขาก็บ่ได้เฮ็ด
นึกว่าเธอได้มาหว่านเบี้ยอีหยัง เองแนม
บ่ได้หดน้ำ ฮะก็มาหดมื้อเช้า
เออ ของว่างงานมีแต่สิทธิ์เข้ามาในนี่เนาะ ถ้าแม่นเอาค้อนข้อออกได้แห่งสิแปนพี่น้องเอ้ย จุเพิ่นยังสิพากันเอาออกอยู่ อันนี้ยังสุมเหงามัน เอารถดุดมาเนาะเฮ้ยเนาะ จ้างให้รถดุดเขาไถพุ้น ไปไว้หม่องซอกหลีก มันก็กว้างบัดนี้หม่องเขาอยู่เนาะ
เด้ไปพวกเจ้าเบิ่งหน่อไม้
เฮ้ย อันยามนี้แล้วเขากินแกงหน่อไม้ไผบ้านนะพี่น้อง
เจ้าเมาเด้อ เพิ่นอยากได้หน่อไม้ไผบ้าน
ยามนี้เขาแกงใส่เขียดน้อย เขียดทราย เขียดโม่เนาะเฮ้ยเนาะ
ถึงว่าแม่น้องเทนมันถ้าละเมื่อง่ายดอกพี่น้อง ถ้าเรากินเขียดทราย เขียดน้อย
สิถ้ากินเขียดทราย เขียดน้อยก่อนบ่
แม่น
ป๊าด พี่น้องหลายอีหลี เอาไว้กินบัดจักหน่อยก็ได้กินแล้วนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็สูงเลยได้นี่เฮ้ย เห็นบ่นี่ อัน ดูแหนงมันนะ
เออ แหนงน่ะสุลุสังลางอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น นี่นะนี่
ยามแลงน่ะมัน บ่าวมีแล้วสิเอาอันผีเฟืองน่ะเฮ้ย ผีเฟืองมาถมเด้ แล้วก็หดน้ำ
แล้วก็จำสิกินเนาะ
โอ้ย
เว้นบ่ปีแล้วนี่ ชูเฮาในคลิปชูเฮาน่ะพากันปีนเอาแหนงมันพุ้น พุ้นน่ะหลายเลยเฮ้ยแหนงมัน
สีดน้ำขึ้นแล้วสายยางเขาต่อมันยาวแล้ว
หลายดีรอ
นี่พอดีก็ต่ออัน พวกยางมาอีกอันหนึ่ง
ต่อหัวมันไว้ในนี้เนาะ ทุกคนพากันเก็บกันเมียน แต่แถวนี้ก็เริ่มแปนเลย มันหกแต่ต้นข้อแหละตะหลังทางอยู่
ไม่รู้บอกผิด
อีจอยมึงลงเหยียบด้วยนี่จอย เบี้ยมะเขือเครือ เจียวตะหน่างบ่อ้อมนะเฮ้ยสะคอน ตะหน่างขาวนะ
เรียบร้อยแล้ว
เออ เอ้า หมากพางเก็บกินเลยแม่เฮ้ย ไผขึ้นมานี่มันเฒ่าโพดบ่
แก่
มันจะแก่
แก่ยาก
คือว่าแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ข้าวใดเนาะ มันเบิดยามกินแล้ว สะจ่อย โอ๊ย ก็เว้าดีๆ เดี๋ยวก็อีเน่ามึง ไตหลอน
สวัสดีค่ะ
ไตหลอนมึง
ปากหน้า
พูด เพลง
ก็ไปเล่นจอยนะไว้มัดหัว
อีไตหลอนมึงไง ปะ มึงสิเฮ็ดฮั้วซอยสะคอนบ่ บ่ไว้นำบ่
แม่น อ่ะ ตัวสิไปกับอีหน่อยฮะ
อีเน่า มึงอะแล้วสิลงไปเอา
ไป ไป ให้มันอยู่ เออ ไป
มึงเฮ็ดฮั้วนำสะคอนเลยซะ กูสิไปเอากับแม่น้องเทน
แล้วคนอะไรสิลงพี่น้องเอ้ย
จัก ไป
หาคนลง
มึงดูนี่ นี่ มีแต่เบี้ยพริกในแท้เฮาเหยียบนี่
นี่บ่เป็นหัวละพานะเฮ้ย
เอา โหระพาในซุเฮาบ่ได้กินว่างาน
เพราะอันนี้มันบ่ค่อยเกิดได้
เออ ป๊าด พี่น้อง อันในเทิงๆ หั้นนะพี่น้องเห็นอยู่บ่
มี
จะสวนเหล้าพี่น้อง
เลยมือเขานะ
ไป พบพ้อกันอยู่หนองเทาพี่น้องเอ้ย สวิงไปเอานำเจ๊ดำ เถียงเจ๊ดำน่ะอยู่ลุ่มเฮือนบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย ปลูกกองฟอนปะเฒ่าน่ะอยู่ทางพุ้น อยู่หัวเถียงเจ๊ดำ
ฝรั่งมันบ่ย่าน
ทางไปเถียงเฮา ทางย่างลัดไปเถียงเฮา โอ้ย เน่ามึงเอ้ย <laughs> มึงสิไปไส ไปเอาเลื่อย เออ
มึงบอกสั่งมาให้พอจ้ะ
เออ เด้อพี่น้อง กองฟอนปะเฒ่า อยู่ในหัวหนอง อันนั้นน่ะ เถียงเจ๊ดำพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันเด้
บอกสั่งมาให้พ่อบ่จ๊ะ
สร้างไหมสร้าง
โอ้ย
หืม
โอ้ มันเจ้าบ่อีพ่อบ่
อีเลย มายังอันนั้นน่ะ ว่ามาหน้าหาดนำพ่อ พี่ มาพ้อลูกสาวพี่น้องเอ้ย ว่ามาหน้านำพ่อว่าซั่น แม่ก็ออกมา มาพ้อลูกสาว สิขี่รถลงเอาเท้าประเทศเขาเจ้าเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
อันแม่เขียว
บ่ได้จักว่าเจ๊ดำเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน้าบ่หลายเพิ่นเลยบ่ได้บอก
สิไปบ่แฟนสิติดต่อให้
หน้าสองไฮ่สามไฮ่ ลูกชายเฮาไปเกี่ยวข้าว ก็ไปเกี่ยวข้าวใส่แม่น้องอันนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปลงมาเท้าทอน
แม่แค่มาสนใจแล้วมันตึง
<laughs> ເອົ້າ ມຶງຊິເຂົ້າໄປກິນລາບເທົານຳກູດຳ.
ໂອ້ຍ ປານວ່າຊິພໍເບິດມື້.
ເຮົາເຂົ້າໜ້ອຍດຽວເນາະ ຫາລະກ່ຽວຫັ້ນຊະ ກ່ຽວໆເລີຍ ຊິເມືອດັງໄຟໄວ້ຖ້າ.
ໃຫ້ເຂົາໄປບໍ່? ມື້ອື່ນກໍມາ
ໄປໃສດຽວນີ້?
ໂອ້ ກໍຊິໄປຮັບຈ້າງ ກໍຊິຕິດຕໍ່ໃຫ້. ເອີ ຕິດຕໍ່ໃຫ້ເຂົາໂລດ.
ນ້ອງໄໝ
ບັກແພນກັບອັນແມ່ບັກແພນ ບັກໄພ.
ເອົາ ນອນສະບາຍດີນະ ໄດ້ຫຍັງນັ້ນນະ?
ໄດ້ໄປຢູ່ບໍ່?
ຄືບໍ່ລົງກ່ຽວເຂົ້າ? ບໍ່ມີກ່ຽວ ບໍ່ມີກ່ຽວ ອົດເລີຍມຶງ ມຶງໄມ່ມີກ່ຽວ.
ໄປຈ້າງຍັງ ກູຊິບອກອີຊຸຍໃຫ້ນີ້ ມັນມາຈະເອົາຂອງນີ້ ຖ້າຊິໄປກໍວ່າໄປ ບັດແລ້ວຄົນເຕັມ ເພິ່ນວ່າຢາກໄປອີກ.
ໜ້າໃຜໄປຈ້າງນະ?
ເງິນບັດເຕີມເງິນ ເອີຍ
ເອີ ນີ້ ນີ້
ມັນໃກ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຫາລະໄປເອົາຊຸເອີຍ ກະໃກ້ໜຶ່ງ ວັນເຂົາຈ້າງວັນເທົ່າໃດ? ສ່ຳໝູນະ 200.
ມື້ດຽວເຮົາກໍແລ້ວ.
ເຖົ້າແມ່ຢາກກິນລາບເທົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຍັງຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ແລ້ວ ຄັນກິນໄກ່ກໍເຈັບ ຜິດປະດົງ ເຈັບເຂົ້າເຈັບຂາ
ຕິດຕໍ່
ໂລດ ມີແຕ່ແນວຜິດ.
ສາມຄົນເນາະ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ພົບພໍ້ກັນຢູ່ໜອງເທົາຈັກຄາວເນາະ. ຮອດແລ້ວຄ່ະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ຕອນນີ້ກຳລັງໜິງກັນຢູ່ວ່າໃຜຊິເປັນຄົນລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງເທັນນະຊິບໍ່ໄດ້ກິນເທົາຍ້ອນດອກພີ່ນ້ອງ ຜູ້
ຂີ້ໂພນກຳລັງອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂີ້ໂພນກໍກຳລັງສວດໜ້າສວດຫຼັງ.
ພາຍໃນເດືອນໜຶ່ງແລ້ວລຸງເຮົານະອ້ວນຂຶ້ນຫຼາຍດີ. ຊ່ວງເຂົາປ່ວຍນະ ຈ່ອຍ.
ເຮົາເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ນອນເດ້. ເອົາໄປຫ້ອງກະຕ່ານະເຮີ້ຍ ຫັກເອົາໄປຫ້ອງກະຕ່າ. ໃບອັນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ເອົາຢູ່ໃນນັ້ນ
ໃບນີ້ແລ້ວ
ໝອກໄມ້ນອນ.
ນີ້
ໄດ້ຈັກປັ້ນມາໃຫ້ເຖົ້າແມ່ລາບ ຜູ້ເຖົ້າ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶດແນວຢູ່ແນວກິນ ພັດກິນຄະລຳບາດນີ້.
ກິນແຕ່ກົບ.
ກົບ ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງ ປາ ເພິ່ນກິນເທົາ ໜໍ່ໄມ້ ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ
ກິນບໍ່ໄດ້ ເຈັບແຂ້ງເຈັບຂາ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ກິນແລ້ວກໍແມ່ນປວດ
ໂລດ ເປັນໂລກເກົາ ແລ້ວກໍວ່າປວດແຂ້ງປວດຂາ.
ກັບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີຮອບສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເຈ້ໂຊຄາ <laughs> ອິວ ເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ເຈ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ລົງແລ້ວ.
ເອົາຈັກປັ້ນນີ້ນະ ໄປໃຫ້ເຖົ້າແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮີ້ຍ ແມ່ເຖົ້າລາວຊິເອົາຢູ່
ບໍ່?
ແມ່ມິນນີ້ວ່າໃຫ້ເອົາຄັນກະຈາດນະເຮີ້ຍ. ມາຍຸບໃສ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເນາະ.
ສົງໄສສຽງອັນງົວໃຜວະ? ເອີ ມາດູພີ່ນ້ອງ ມັນໂຍນໝວກມັນຂຶ້ນມາ ເກະກະວ່າຊັ້ນ. ມີຢູ່ເຮີ້ຍ.
ບໍ່ເອົາຫຼາຍ
สักปั้นหนึ่ง ลาบหลายก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เปลืองบักพริกแป้งนัว
แม่น
เอาพอดีแบบลาบถ้วยหนึ่ง เฒ่าแม่ป้าเพิ่นกินผู้เดียวหั้นดอก
งามๆ เฮ้ย บ่ได้มีขี้เถ้าขี้เหงื่อได้
เจ้สายแดกมันสิมาแดกโนนสูงดอก มันจักสิมีหยังกินดอก
ยังถ่าหัวหน้าอยู่
บ่ เฮาซื้ออันนั้นไว้แล้ว ซื้อแนวกินไว้แล้ว แต่บ่ฮู้ว่าเมนูหยังบอกบ่ได้
ไม่บอกดีกว่า
จ้า ไว้ให้พี่น้องรอลุ้นเด้อ คลิปแม่น้องเทนนั่นแหละ ช่องแม่น้องเทนนั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อวานกับมื้อซืนแงนเนาะ
แม่นแล้ว
แงนเด้ อัน อยู่
คลิปไอ้ช่องแม่น้องเทนมันต้องมีระเบิดแป้งนัวนั่นแหละ มันจั่งสิแซ่บ <laughs> กินหลายคนจั่งแซ่บได้พี่น้อง ตำหยังก็ได้ แล้วแต่หั้นนะ
เอาไปแก้เขาเสือไปเลย
เจมันโซ่ขาอ่อนมานี่ โอ้ มันโยนเสื้อขึ้นมาให้อีกแล้ว บักสร้าง เอาเก็บให้เจ้หน่อยเด้อ
บักสร้าง มึงอย่าเด้อสร้าง
แม่น้องดำเพิ่นมาเอาเด็กกระต่าหนึ่งมื้อก่อนนะ ได้ยินเขาเว้านะ
โอ้โหเนาะเฮ้ย
เพิ่นก็เอาไปแจกพี่น้องนั่นแหละ แบ่งกันนั่นแหละ อย่างไผไปเอาเนี่ยก็บอกกันเอาทั่วๆนะ เอาเผื่อหน่อยเด้อ คนละปั้น แต่ว่ามื้อนี้น่ะ ให้แม่ป้ากินก่อนซะ มาดูพี่น้อง บักสร้างก็ลงมานำเฮา สร้าง สร้างเอ้ย โอ้โห แล้วบักสร้างน่ะ จังหวะอีพ่อแพงมันนะ ตามผู้เจ้าลงมาฮอดผายพี่ ลุยใส่เจ๊กันพี่น้องเอ้ย ทางนี้ได้คือเขียวๆอยู่เจ๊ หึ ครั้งแรกเฮาว่าบ่อยากลงย่างนำเธอ ย่านมันน้ำขุ่นหั้นนะ ลงนำกันคือเก่า
มันกำลัง
หมุดจอมาเอานำเจ๊สายแดก เอาไปลาบเด้อพี่น้องเด้อ
สาหร่ายน้ำจืด
ค่ะ จะแม่นงามพี่น้องเอ้ย
งาม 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 ให้ใส่
นี่ดิเฮาว่า เอี้ยงว่าได้คือเขียวๆนี่ หึ ค่อยๆ ค่อยๆ แม่นอยู่บ่
ใส่ มัน โอ๊ย
ว้าย สาหร่ายเน่า
ทางนั้นเลย เจ้าหน้าที่ล่ะ
สาม ให้เพิ่นล้างน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ปั้นมัน
เอาเจ๊ดำกับพามสิเขาไปกินน้ำมันเฒ่าแม่
เขาสิเข้าอยู่บ่ เขาเกี่ยวเขา
โอ้ย หน้าซองให้หน่อย
เยอะยังอื่นบ่ไปแต่ซองไห้เบิ่งมา บ่ให้เห็นขาดอกพี่น้องเอ้ยขาเขียว
ขาเขียว ขาวแต่หนาเว้ย
ขาตนาเขาเจ้าว่าข้อน่ะท่านได้อเจ้ <laughs> อิ้วพี่น้องว่าท่าได้อเจ้เอ้ยข้อจ้ะนะ คือซอยจ่อยได้หน้านี่ขาวขาว ส่วนนางลงมาเธอนางก็บ่ลงซอยบ่มีเห็ดสวน
ได้เท่านั้นแล้วก็สิได้ขึ้นแล้วซ้ำนะครับ
งามมันนี่พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ
ปั่นเดียวหั่นแหละ น้ำมัน
เนาะ งามงาม
น้ำบก
ลาเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ